สวัสดีค่ะ ครูนกนะคะจาก Clay Works สาขาคริสตัลพาร์คค่ะ วันนี้ครูนกจะมาจับรางวัลนะคะสำหรับผู้โชคดีที่ส่งรูปมาร่วมสนุกกับทาง Clay Works นะคะ ซึ่งจะได้รางวัลเป็นตั๋วหนังนะคะ ซึ่งรายชื่อผู้โชคดีจะอยู่ในกล่องนี้แล้วครูนกจะจับขึ้นมา1ใบนะคะ มาดูกันว่าหนึ่งในนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับตั๋วหนังนะคะ นี่รายชื่อขึ้นมาแล้ว ใครเอ่ย ชื่ออะไรคะ ชื่อ Facebook นะคะเป็นขออนุญาตอ่านหน่อยนะคะ ชื่อว่าสุรีพัฒน์นะคะ อันนี้นะคะก็คือผู้โชคดีที่ได้รับตั๋วหนังจากทางเรานะคะ ถ้ายังไงก็ติดต่อเข้ามารับของรางวัลกับฝ่ายการตลาดของเราได้เลยค่ะ โอกาสหน้าเชิญร่วมสนุกกับ Clay Works ใหม่นะคะ เพื่อลุ้นรับของรางวัลอีกมากมายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่คนไทยสิ